โรงเรียนในเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราชนี้ พระราชทานนามล้ำค่าพระบารมี แปดสิบสี่พระชนษาองค์ราชัน
ฉันวันธนีชำนาญยนต์ค่ะ บ้านเดิมอยู่จังหวัดตรัง แต่ตอนนี้มาพักอาศัยอยู่ที่มวกเหล็กค่ะ แล้วมีความปลาบปลื้มปิติมากที่ได้มา ถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์และ ทุกๆพระองค์บ้านดิฉันเคารพเทิดทูนพระมหากษัตริย์ค่ะ ตั้งแต่ เกิดมาบ้านดิฉันที่ปากใต้ ต้นตระกูลก็สั่งสอนให้เทิดทูนพระมหากษัตริย์ให้เป็นเป็นคนที่รู้คุณแผ่นดินค่ะ
สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหารวีรพัฒน์พุทธซ้อน ช่วงเช้านะครับ ได้มีการ ช่วยเหลือประชาชนคือ หนึ่ง ช่วยยกของครับ ซึ่ง ของของเป็นของพระราชทานครับ ก็จะเป็นน้ำและข้าวครับ ต่อมา ในช่วง สิบสองนาฬิกา ก็มี การแจกน้ำแจกข้าว ให้ประชาชนได้รับประทานครับ หลังจาก สิบสองนาฬิกา ก็ได้มีการเก็บขยะ ช่วยเหลือ พี่ๆจิตอาสาครับ ก็ได้มีการยกของเสิร์ฟของให้ประชาชน ให้ประชาชนได้รับประทานครับ จากนั้น ก็ได้เก็บขยะ ช่วย ช่วยพี่ๆที่มาทำงานเหมือนเดิมครับ ช่วยแจกน้ำ แล้วก็ดูแล ดูแลประชาชนครับ ครับกิจกรรมที่ผมทำทั้งหมดนะครับผมรู้สึกเป็นเกียรติ และปลื้มปิติใจมากครับที่ได้เป็น ส่วนสำคัญของงานใหญ่งานหนึ่งครับ แล้วก็ เป็นเกียรติกับผมอย่างมากครับเพราะว่า ในหลวงรัชกาลที่สิบนี้ก็ได้เสด็จมาที่สระบุรีบ่อยๆครับ
ครับผมนายนักศึกษาวิชาทหารนายพงศวัฒน์คงเพิ่มครับนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่หนึ่งครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับรู้สึกภูมิใจที่ได้มาช่วยเหลือประชาชนในฐานะของรดจิตอาสานะครับเป็นเกียรติกับชีวิตมากครับรู้สึก ดีที่ได้ช่วยเหลือผู้คนในวันนี้นะครับผม ก็ผมมา ทั้งเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟอาหารแล้วก็แนะนำที่นั่งให้เขาครับแล้วก็ช่วยเหลือในหลาย ๆ ด้านถามว่าเขาถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนก็พาเขาไปด้วยครับ ครับผม
รักระบบเกียรติศักดิ์